กราบสวัสดีพี่นักแฟนเพลงทุกท่านนะครับ มาพบกับเกม ROV Thailand ในช่องจาเรน Channel นะครับ ตัวนี้โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งห่วยนะครับ ช่วงนี้ยิ่งเล่นยิ่งไปเจอคนเทพๆนะครับ เรา stun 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 โอ้โห ติดติดติดไหมติดไหมติดสองไหมติดสองติดสองครับติดสองโอ้โห ไปที่สองสองอ่ะคิวสองตายสองโอ้โหเรียบร้อยนะครับ โอ้โหดอกนี้ก็จบชีวิตไปด้วยอย่างอนาถ นะครับ มาต่อมาต่อ เกมนี้น่าจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบมากนะครับ ยิ่ง kill ได้22นะครับ แต่ตาย21นะครับ22มาแล้ว โอ้โห24ไปแล้ว ยังไงเราก็หาวิธีทางให้ win ให้ได้นะครับ ก็ใช้สูตรกลนะครับไม่ว่าจะ เล่ห์เหลี่ยมอันโดนใดนะครับ ไม่เผชิญหน้าแล้วก็ตีป้อมอย่างเดียวให้ เข้าไปก็โดนอีกแล้ว เอาไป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  stun ให้ผม stun ให้ผม damage ขึ้นเรียบร้อยเรียบร้อยดอกนี้เรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต support ไปต่อครับท่านผู้ชมทุกท่านเราเสียเปรียบมากนะครับ16เราเน้น win ดีกว่าเอา win ดีกว่าเกมใหม่ดีกว่าเกมนี้โอ้โห random ไปเจอ ของผมก็ ระดับน้อยๆนะครับ ก็ไปเจอระดับใหญ่ๆโอ้โหก็ตายเรียบดีครับ ไปไปไปต่อไปต่อ เลเวลเรายังไม่ถึงนะครับ ระดับของเราไต่เต้าก็เพิ่งได้เล่น โอ้โหไปแล้วไปแล้วเพิ่งได้เล่น วันสองวันนี่แหละ เราไม่เล่นจริงจังอะไร ไปไปต่อ เอาขออนุญาต กลับบ้านก่อนเดี๋ยวไปเอารีวิวก่อนแป๊บเดียวใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆรอหน่อยรอหน่อย โอ้โหตอนนี้ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ให้เขาฟาร์มไปให้เพื่อนฟาร์มไปไปไปเราไปไปฟาร์ม เดี๋ยวไปเอา นี้ ถ้าเป็น .a .a 1นะเป็นโลหานนะครับโลหานไม่ใช่ใช่ไหมโลหานโลหานนะครับ ตัวนี้ถ้าเอา ฆ่าตัวนี้ได้ก็ตายเกิดนะครับตายเกิดใหม่นะครับ ตายเป็นอมตะนะครับ โอ้โหไปไปต่อเราไปต่อ ไปต่อ ตีป้อมเลยเน้นตีป้อมนะครับเน้นตีป้อมตอนนี้โอ้ไม่ไหวเอา win ก่อน win เอาบวก HP ก่อนไป ตามไปตามไป เรียบร้อยนะครับบวก4บวก5นะครับโอ้โหแตกสารมนหมดแล้วครับชุลมุน เหมือนหมอลำซิ่งตัวนี้ไม่เล่นเว้ยไม่เล่นไม่เล่นแล้วคิวโอ้โหขนาดคิวยังไม่ได้นะ HP เยอะมาก เรียบร้อย win จุ๊บ